Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ ใน MONTHIRA Channel นะคะ วันนี้ เป็นวันหยุด วันเสาร์ เดี๋ยวเราจะไปเรียนสเก็ตบอร์ดกันค่ะ ของเรานี่เพิ่งเป็นครั้งที่สองของน้องจัสมินนี่ครั้งที่สามแล้ว เราแบบว่าอยู่บนสเก็ตบอร์ดได้แล้วโดยที่
ไม่ต้องใช้ไม้
ครูไม่ต้องใช้ไม้ดึงแล้ว <laughs> ครูไม่ต้องจูงแล้ว ครูบอกว่าปกติอ่ะไม่ใช่ไม้จูงนะ อันนี้มันเป็นช่วงโควิดครูก็เลยต้องมีไม้ยาวๆ เพราะว่า <laughs> ต้องแบบว่า keep แบบว่า distance ไม่ให้ใกล้กันเกิน ครูก็ใช้ไม้ยาวๆแล้วก็จูง
ปกติครูเขาใช้มือจับเลยมันจะ balance ได้ดีกว่า
ใช่ปกติครูก็จะใช้มือไง เขาจะได้แบบ control เราได้ควบคุมเราได้ อันนี้เพราะว่าโควิดเราต้องใช้ไม้จูง ถึงแล้วค่ะ แม่จอดรถเอียงๆไหมเนี่ย
ไม่ใช่หนูว่าหนูเห็นตั้งแต่แม่เลี้ยวเข้ามาแล้วเอียงเลย
ไม่เป็นไร ไม่มีรถจอดปะ มาสนะคะเหมือนเดิม มีเสื้อขายด้วย
This and you trim off all that fur.
เห็นไหม ถ้าเก็บสเก็ตเก่งไง ถ้าเก็บสเก็ต
ถืออ๋อ
อยากจะเลี้ยวเหมือนอยากจะทำอย่างนี้กับเขาไง ป่านเอาที่แบบเอาลูกตั้งอะ
อันนั้นอะไรอันนี้เต้นเหรอ อ๋อ longboard เขามี longboard dance ไงอันนี้ longboard dance ฉบับมามี ไปไหมไม่ไป มันจะไหลแม่มันจะไหลลงมันจะไหลอ๋อ
ไหนแล้วก็โดดลง
ไม่มันจะไหลช้าแล้วแม่จะร่วงไงวันนี้ล้มไปแล้วสองสามรอบ มันเตี้ยมไม่ใช่ไงแต่ก็ระวัง ล้มมา ฮะ พลิกอะไร
ครูสอนแล้วนะ
ได้พลิกได้ พลิกได้แต่ว่าทำบนพรมดีกว่าแม่อย่าทำบนถนนงี้เลยพลิกปุ๊บลงมาแม่สไลด์ไปลงเขาเลยนะ
แม่ไม่ไปหรอกตัวแม่ก็ร่วงเหมือนนี้แหละเนี่ยไปนู่น ไปยัง เราก็เลิกเรียนแล้ว
หัวเละมากแม่
<laughs> จะบอกว่าทุกคนนะ
หัวรีมา
หัวเละเทะมากเลยเพราะว่าใส่หมวกเล่น
ก
โอ้ย ล้มลุกคลุกคลาน วันนี้แม่เป็นไงบ้างบอกดิ
แม่ล้มหลายรอบตกใจเลยกระดูกยิ่งอ่อนๆอยู่แม่
ไม่ใช่กระดูก
เปาะ
ไม่ใช่กระดูกอ่อนกระดูกพรุนกระดูกมาวันนี้แบบเล่นเล่นแบบก็คือนั่นแหละเล่นสเก็ตบอร์ดมันก็ธรรมดาแหละมันต้องล้ม
เปาะ
คนเล่นเก่งก็ยังล้มเลยแหมแม่เพิ่งเริ่มเล่นมันก็ต้องล้ม แต่ว่าก็ต้องใส่ป้องกันไง วันนี้เราถึงใส่เสื้อนี้ไปนี่ไง
มันล้มยังไงรู้ไหมแม่
ล้มไง
ล้มแล้วแบบตัวอยู่นี่สเก็ตบอร์ดไปนู่น ล้มแล้วล้มไปนอน
<laughs> ท่าสวย ก็ต้องสรุปล้มมี save ตัวเองมี save สเก็ตบอร์ด
เล่นสเก็ตบอร์ด
เนี่ยเราถึงใส่เสื้อเก่าๆครูบอกว่าถ้าเล่นสเก็ตบอร์ดให้ใส่เสื้อเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาด
เขาบอกอีกหนึ่งเหตุผลที่พ่อแม่ไม่ค่อยให้ลูกเล่นสเก็ตบอร์ดเพราะว่าหนึ่งเสื้อจะเป็นรู
อืม
สองกางเกงอะไรจะเป็นรูหมดเลย
อืม
ก็เหมือนค่อยอ่ะสามเจ็บตัว
อืม
สี่เพราะว่ามันมีหลายอย่างเนาะแต่พวกที่เล่น trick อะที่เล่นสเก็ตบอร์ดอะบางทีมัน surgery มันไม่ใช่ surgery มันเจ็บหนักมากๆ พวกเล่น trick พวกที่แบบปีนขึ้นไปกระโดดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจ็บมากๆซึ่งหนูอยากเล่นอันนั้น
ก็คือนั่นแหละ คือเล่นก็ต้องรู้ step การเล่นรู้วิธีการเล่นรู้วิธีการ save ตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีนี่
ต้องมี safety gear
อุปกรณ์ป้องกัน อืมเนี่ยดูเราใส่เสื้อไปดิ คือถ้าเราไม่ใส่เสื้อตัวนี้ไปนะวันเนี้ยเราเจ็บนะ
อืมศอกมันถลอกเลย
คือศอกเราเอาศอกลงวันเนี้ยจริงๆครูก็สอนนะว่าต้องเอาเข่าลงเวลาล้มอะ
อือฮึ
ต้องเอาเข่าลงอย่างเดียว
เพราะว่าเรามี pad ที่เข่า
อืมก็ดูเสื้อละสิแล้วก็ตัวแบบมอม
มี pad ข้างหลังนี่คือรู้เลยแล้วก็ใส่สีดำไปใช่ไหมตูดเติดหลังเหลืองเป็นหมดเลยแบบฝุ่น
คือแบบกิ้งวันเนี้ยกิ้งอยู่ในนั้นอะในที่เรียนอะ ครูถามตลอดเลย you okay you okay ครูห่วงมากเลยแบบคือกระดูกบางแล้วไง
อืม แล้วก็ นั่งรถบังสเก็ตบอร์ดรถไถ ครูหันมามองเลย
เรียนเสร็จแล้วครูให้ซ้อมแม่ก็นั่งบนสเก็ตบอร์ดแล้วแม่ก็ไถแล้วก็เอาก้นแบบเลี้ยวไงเอาต้นเอาก้นเลี้ยวครูหันมามองอืม
มันไหน เอาก้น steering wheel
ฉันไม่ได้สอนให้เธอเล่นแบบนี้
ครูบอกเป็นไรวะเนี่ยไอ้ลูกศิษย์สองคนนี้
คือจะบอกว่ามันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเนาะสเก็ตบอร์ดอ่ะ มันเล่นได้หมดแหละแต่ว่าคือต้องระวังต้องมี
ใช่แค่ต้องระวัง
safety เนาะมีเครื่องใส่ป้องกัน
safety gear
แล้วก็อย่างคนอายุเยอะแล้วกระดูกเราอ่ะจะบางกว่าเด็กเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราล้มไปนิดนึงอ่ะ มันมีโอกาสที่จะหักง่ายเนาะก็ต้องระวัง
แล้วก็จะเชื่อมยากด้วย
<laughs> ติดยากด้วยเพราะเวลาเล่นก็ระวังคือเราเล่นเราก็ไม่เล่นแบบลูกหรอกเราไม่เล่นสเก็ตบอร์ดคือเราเล่นเป็นลอง
แม่แค่ longboard แม่ longboard
เราเล่น longboard ก็คือ longboard
ถ่ายไปถ่ายมา
มันจะยืนง่ายกว่ามันจะไม่
อือฮึมันจะ control ง่ายกว่า
มันจะ control ง่าย
แล้วก็แต่ว่า longboard มันจะเล่น trick เหมือนสเก็ตบอร์ดไม่ได้ แต่ก็แม่ก็คงไม่เล่นแล้วล่ะ
อืม
trick เทิร์กอะ ก็เล่นได้แต่แม่บอกว่าแม่แค่ถ่ายไปถ่ายมาก็ดีใจแล้ว
อืม เอา ค่อยๆแบบค่อยๆนั่น step ไปเพราะว่าแต่ว่าเล่นแล้วมันก็คือมันช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วก็ความแข็งแรงของขา
อือฮึ
เพราะเราต้องยืนท่า squat แทบตลอดเวลาเลย คือเด็กถ้าเด็กเรียนนะเด็กเขาจะเป็นเร็วเพราะว่าเด็กเขาไม่มีความกลัวไงอย่างเราเรากลัวเจ็บกลัวล้มกลัวนั่นกลัวนี่เราก็จะเล่นช้า
หนูบัง
เราก็จะเป็นช้าแต่ก็คือนั่นแหละ เพื่อสนุกเล่นเพื่อสนุกสนุกเล่นเพื่อลูก
แล้วแม่ก็ได้
ประมาณนั้น
longboard ใช่ไหม
<laughs> พาลูกไปเรียนเดี๋ยวแม่ได้ก่อนลูกเขายังไม่ตัดสินใจว่าเขาจะเล่นอะไรไงเพราะว่าสเก็ตบอร์ดมีหลายแบบเนาะ
มันมีหลายแบบ
แต่เราอะเราตัดสินใจว่าเราจะเล่น longboard เพราะว่าอายุเราอะเราก็เล่นตามวัยเราเนาะว่า
มันมี longboard dance ไงก็ไปเล่น longboard dance ก็ได้
ก็ เล่น longboard dance ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแค่นี้แหละคือเล่นเป็นเพื่อนลูก
สวยดีออกอืม
มันก็เอาไว้ไถเล่นแบบ
ไถไปไถมา
สนุกสนุก
ใช่
ประมาณนั้นออกกำลังกายเนาะ ทำอะไรทาน ยำหมูยอกับสตรอเบอรี่แล้วก็อะไรนะ
มันบริเยอะมากอะ องุ่น
องุ่นองุ่นหวานมากเลยเนาะ
อือหือองุ่นหวานอร่อยมาก
อืม
หมดแล้วเหรอ
เล่น
เอ้า เราดูบ้านก็ไม่ได้มีที่ให้ไถนะแต่ก็เจอรูไถจากตรงนู้นไปห้องครัว
อยากได้บ้านกว้างสัก5 กิโลเมตรเราจะต้อง baby baby แล้วก็ push เลี้ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่างนี้ ทุกคนคะเราจะสาธิตวิธีเล่นสเก็ตบอร์ดที่ถูกต้องนะคะ ที่ทุกคนเล่นมามันผิด ต้องงี้ค่ะ
อะไร
baby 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 push แล้วก็ก้นเลี้ยวนะคะ นี่ต้องเล่นอย่างนี้วิธีที่ถูก เวลา โอ้ยนี่นั่นตูด เนี่ยเวลาครูสอนใช่ไหมคะเราจะต้องมี baby push ใช่ไหมคะหรือว่า baby เล็กแล้วก็ baby ใหญ่ก็ ฮะ
ให้ตายเถอะซื้อ longboard มาตั้งแพงคนเล่นงี้
ซูเปอร์แมน